สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาร้องเพลงใน Valorant นะครับ เพลงวันนี้ที่เราจะ cover ชื่อว่า ไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธอนะครับ ไปรับฟัง <laughs> ไปรับฟัง
ไปรับฟองกันได้เลย
เชิญรับฟัง ในคลิปได้เลยนะครับ รอก่อนนะครับ
จะ
เดี๋ยวกูเลือกตัวแป๊บ
จะรับฟองกันเลยนะครับ
เราจะมาดูปฏิกิริยากันนะครับ ว่าไอ้สองตัว <laughs> อย่าพาคนหลุดขำไม่ว่าเพราะว่าถ้าหลุดขำกูจะไปต่อไม่เป็น
มีอะไรกับเห็น <laughs>
<laughs> ไม่กูจะร้องเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
Match found.
หรอ
<laughs>
อย่าอย่าเพิ่งร้อนเลยเว้ย
มึงได้ยินเสียงกูยัง
ร้อน
Wherever they run, I will find them.
What the
พ้องตายอ่ะ
เฮ้ย ไอจิ ของพ่อตาย
มึงอยากฟังเพลงอะไรเปล่าเดี๋ยวกูดีดให้ฟัง เธอ
ไอ้คนเหลือเนี่ยไอ้สัตว์
ไม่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  กูเล่นอันนี้ด้วย
ทีมนู้นแรงฟรีกูบอกเลย กูรู้แล้วกูต้องทำอะไร กูจะเดินไปโยน ไอ้กี้ตีไอ้สัตว์แล้วไม่รหัสพี่กู กูชิบหายเลยไอ้เหี้ย
The cold air feels wonderful.
ไม่กูไม่ได้แบ่งเลยรหัสนี้กูเอามาโยนเหมือนกัน
เหรอ คนเดียวแล้วมองกระจกที่ดังแสงจะหวังเป็น โดดเดียว อยู่กับเงาที่
โอ้ย
เป็น
ไอ้เหี้ยมันโคตรแตกไอ้เหี้ย
โหหลัก
ที่เรารู้จัก หลับตาลงสักครั้ง เป็น หากความรักเกิดในความฝันเราจงพิโดยไม่รู้จัก ปฏิทินไม่บอกคืนวัน
เฮ้ย shut up up
โดยที่ฉันไม่เคยมีการอยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันดูเพื่อเลยด้วยความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้ตัวแล้ว แล้ว
ใครพูดเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยจอย พูดเหี้ยกันไม่เหี้ย
Spike down A.
ทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เคย
ไม่แล้วมันมา beatbox ได้ไงไอ้เหี้ย
เธอนอน
Here.
มีมีความหมาย ก็ก่อน จะมีโอกาสที่พ้น จะ ได้มากัน
One enemy remaining.
มาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอตรง
Well, this suit is ruined.
หากความฝัน เราจงพิโดยไม่รู้
I surrounded by minha família.
กัน
ชักกระโปกชักกระโปกลิง
เสียงพวกมึงโคตรดังอ่ะไอ้เหี้ยเตย
ชักกระปกชักกระปก ได้ ได้ครับ
ฉันเป็นมะเร็ง
ได้ครับได้ครับ ฉันเป็นแมลง ไม่ใช่เขา ที่เกิดรักเรา สิ่งและฉันนั้นคือทุกอย่าง เอ้าไอ้เหี้ย
บีบีบีเพื่อนแยะแยะ
โอ้อีเวทแฮมสามศูนย์อะไรเหี้ย
ต้อง เลิกกับมือ
เวทแฮมยังโหด
อาจจะมีโอกาสอีกคนให้ไร
อะไรนะ
อีไลท์ยิงนอกกรอบ
น้ำมันเก็บสายน้ำ ใจ
Scanning ahead.
หากความรักกันในความฝัน
โคตรไกล
มามาสำหรับน้องคนที่ขอฉันเป็นแมลงครับ
อันนี้คือเพื่อนมึงนั่งร้องเพลงไหมสี่
ไม่ไม่แต่ขอร้องอันนี้อันนี้กูจะลง YouTube กูจะ
อัดคลิปร้องเพลงมันอยู่
cover ลง YouTube เลย โอเคมาให้พวกมึงห้ามพูดเลยเดี๋ยวกูจะอัดลง YouTube เฮ้ย อย่า
One enemy remaining.
ในบอมเพื่อนตัวท้ายคิว
Spike down B.
เจ็บมาก ว่าทีมเรามันปิดเสียงพวกมึงอ่ะไอ้เตย
เธออยู่ตรงไหน
Stay on their trail.
เธอเอ้า
โคตรโคตรปวดหัว
แล้วไม่ เธออยู่ ตรงไหน เธออยู่บนนั้น อาจอื่น คงไม่มี เธอเป็นคนสวย ไกลไกลตา
Spike down A.
แต่มอง
โอ้โหเล่นกันเลยเหรอ
เธออยู่อย่างนั้น
ไปต่อให้ทีมนู้นใช่ไหม
Shock dart.
แบบ
อยากจะขอ
Shock dart.
เธอมา เคยคิดอยู่ แต่ก็รู้ในใจ
Scanning ahead.
คงไม่อาจ ได้แต่ฝัน แต่ว่าเห็นที่ไร
บีกูเนตบีเพื่อน
เห็นหน้าเธอที่ไร มันก็เขิน มาไป
Thirty seconds left.
ไม่อาจ ความรู้สึก
Spike planted.
เป็นดังดอกฟ้า
Take flight.
กลิ่น
โอ้โคตรเยอะ
หอม
เลย
กูก็เลยว่าจะกินกัน ใครใครเล่นเขาว่า
Revealing area.
มานี่มานี่มานี่ มานี่
Last player standing.
ไอ้เตยเดิน เอาหัวทิ่ม
One enemy remaining.
โอ้ย
เออโคตรเยอะ
ไม่คือกู
Drive them crazy, Raze.
ไหนพิมพ์มาว่า พิมพ์มาว่าเพลงอะไรบ้าง
Good at that.
น้อง
อ๋ออาจารย์มาร่วมมาเจฟทำบ้านเขาขอมา
ๆมีคนขอ เพลงไม่ได้ชิลเฮียต้องใช้กีตาร์ไฟฟ้า งั้นก็มีน้องคนหนึ่งพิมพ์มาว่าอยากได้โดยปราศจากฉันนะครับงั้นก็ <coughs> งั้นก็ โดยปราศจากฉันนะครับ เฮ้ยอิงแป๊บนึงอัดคลิปอยู่ เอ้าคาโป้ นอนไปนอนไป มาเพื่อนมา
One enemy remaining.
เธอรักท้องฟ้า
Revealing area.
Spike down A.
เธอรักสายลมเธอรักและที่ชอบคนที่เย็นฉับเธอรักภูเขาเธอรัก เธอรักหาดทรายเธอรักทะเล เธอรักการแต่งตัว ฉันชอบการฟังเพลง เธอรักการร้องเพลงเธอรักเสียงดนตรี เธอรักกับเรากว้างเธอชอบการเดินทางเธอรักความแตกต่างของตัวของเธอเอง เธอรักทุกสิ่ง เธอรักทุกอย่าง ที่เธอไม่เคย
อะไรวะเพื่อน
จะไม่เคยไม่เคยรักฉันทั้งที่ฉันรักเธอ เคยจะบอกฉัน ทั้งที่ฉันนั้นมองเธอ
เจอพวกมึงไง
ไม่เคยจะสนใจว่าใคร ไม่เคยจะทัก ใจ แต่เธอไม่เคย
One enemy remaining. Spike down A.
เธอ
ไหวเพื่อนไหวชิวเพื่อนเอาเลยเพื่อน
รักทุกสิ่ง
ช็อกโกแลตตัวเองตายหน่อยเพื่อนช็อกโกแลตตัวเองตาย
Scanning ahead. Found them. Reloading.
แต่เธอนะเธอ
Long. We all did our Reloading.
เค ยเคยจะรักฉันทั้งที่ฉันนั้นรัก เธอ
If we go easy on them, they will never learn.
จะบอกฉัน ทั้งที่ฉันนั้นรอเธอ ไม่เคยจะสนใจว่ามีใครใกล้เธอทุกครั้งที่ตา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 
Alarm bot out.
เธอรักทุกสิ่ง แต่ผมนั้นรักพี่บอสนะครับ ไปเราไปโชว์
Sentry.
พ่อมึงแล้วบอก ไม่รู้บอกชื่อชื่อ
Get out of my way!
เดี๋ยวมันก็ตามกูเดี๋ยวมันก็ตามกู
ไอ้เพื่อนในทีมมันไม่ฆ่าตัวตาย สองคนนั้น
I am the hunter!
Scanning ahead.
จะคนรักของพี่ชื่ออะไรวะเพลงอะไรอะเพลงใหม่เหรอเพื่อนเพลงใหม่เหรอ
Shock dart.
เฮ้ยเอ้ยมันยังอยู่เมนเพื่อนตอนนี้
ถูกอะไร
จะเอาเลยเพื่อน
ยายาสไตเป็นเราโอ้ย
สวยเพื่อนสวย
Spike down B.
Take flight.
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยธนงทัวร์นี่มันเอาจังวะ
คุยกับเตอร์คุยกับเตอร์
Placing sentry.
คุย
Flawless.
คุยในเกมกับมันมีดอก
Reload. A bow and arrow is old-fashioned. Sometimes old ways are best.
หายสัส ว่ามันด่าพ่อมึงอยู่ในใจอ่ะเอาจริง
เข้าไปอะไร
อ๋อ
พ่อมึงแล้วมันเล่นอย่างกีตาร์ไอ้ควาย เลือกปืนที่แปดมายิงกูดิไอ้แดง ไอ้แดงมึงชาวร้านเหรอ
Spike planted.
Here.
เดี๋ยวเดี๋ยว มามา
Too slow.
ได้ครับ ได้ครับ เริ่ม one two three
One enemy remaining.
go
That's three.
Last player standing.
โอ้ยเหี้ยกูยิงจะหมดไซส์แล้วเหี้ยเจมส์ยิงเรา คิดดีด้า
เอาเอาแพ้เฉย เพื่อนตะเก็บหมดไปไอ้เหี้ย
Clutch.
พี่บีบล็อกด้วยเหรอ จะตี เสร็จว่าอันนี้
Trust me, they will make mistakes.
เฮ้ยรถ บ้าน เฮียนี่แม่ง
When they do, take advantage.
ฉันพ้องมันเป็น ยาย ผมปาก
มาไม่พอ
ฉันพ้องมันเป็น เรื่อง
Placing swarm grenade.
ไม่ได้ออสปากดีไหม
ต่อเพลง
Yes
You want to play?
จัดไป
Let's play.
โอ้โห ตัวที่พูดนี่ใส่
เฮ้ย
ไก่ไก่แค่ไหน
เจ๊เพื่อนขอขอเพื่อนดิไปเลยเพื่อน
Nowhere to run!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหนอะ วันนี้ไม่ไม่มึงเตรียมดูปฏิหาริย์เลยวันแท็บอะ
Spike planted. Last player standing.
เจ๊จัดไปเพื่อนผม
Team Ace.
เฮ้ยทำเบ้
What do you say, drone? Ready to stretch your wings?
สี่สิบกิโลเมตร ไม่คือตอนนี้เงินกูเยอะจัดอะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ โอ้โห พร้อมแล้วครับ
นี่จะกินอะไรวะ
อุ อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่าไม่ใช่จะรอเป็นคนขี้เมางานการไม่มีทำแค่กินแต่เหล้า กินตั้งเช้า
Here.
ทุกวี่วัน เหตุการณ์มันไป
Last player standing. Spike planted.
เฮ้ย
Enemies close.
ดูดนมเหี้ย
Eyes up.
ดูด ดูดนมเหี้ยอะไรแต่มันมีในเพลง
เหี้ยมาเหี้ยเจ๊แตกด้วยเสียโคตรเหี้ย
ฮัลโหลครับ ทุกๆครั้งที่มีเรื่อง
Can someone get this?
กูไม่ไหวกูไม่ไหวแล้วก็เสียงดีเจมึงเนี่ย หมดไฟหมายเลย
เฮ้ยเพลงนี้ที่เด็ดเลยเนี่ยเขาเล่นบอสอ่ะ
แต่กูขอร้องทุกครั้งที่กูขอร้องกูเจ็บหัวใจ ขอร้องเลยขอ ที่แต่แล้วก็มาตักปอจัดน่ารักกิมมิ
Spot.
ที่แต่ก็มาตักปอจัดน่ารักกิมมิ เรามาเล่นตลกกันดีกว่า
Last player standing.
ถ้าผมพูดว่า
One enemy remaining. Spike planted.
ถ้าถ้าผม
โอ้ย
ถ้าผมพูดว่าอีไออุนอุรตายอี อี
It seems these strangers want me dead. Yeah.
เจฟ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอา
บอกว่ากูไม่สะดวกคุยกับแม่มัน
เจฟเอาให้จบซิงเกิลไปเพื่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวกูจะเป็น
แฟนๆเขาเรียกร้องเพลงอยู่
ได้ยังอ่ะตีกว่าแล้วเนี่ย
กลางกลางเพื่อนกลางเพื่อน
เจ๊เปิดมาในนี้กูอยากฟังกับเพื่อน
ฟังแล้วเพื่อนไม่ดวง
Revealing area.
บาซ่า
บาซ่าเห็นแล้ว เละจัดเลยอะ เฮ้ยรถบ้าน
อย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่ง แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
Welcome to my world. Spike planted.
I'm
One enemy remaining.
ใครยิงวะบาซ่าโดน
สวยสวย
คอติก
เจฟวางสายไหม
ใครวางสายอ่ะ
เดี๋ยวนั่นแหละ
นี่ไง กลับมาเล่นปุ๊บกูได้เลยเนี่ย วันแท็บเลยไอ้เหี้ย
รับสาย
มึงไม่เปิดไมค์ร้องเพลงเมื่อกี้กูไม่ได้ยินเจ็บจัง
มึงไม่
ป่า
แค่แต่กูน่ะนอนนะกูได้ยินเสียงแม่งแหกปากไม่หยุดเลย
To use our credit
มันก็เรื่องของผมเปล่าอ่ะ
Don't
เอา
คุณเป็นใครอ่ะ
อุตสาห
โอ้ รับสายด้วย
แป๊บแป๊บไม่ว่างเว้ยเพื่อน
มันแม่มึงไงสัตว์กูต่อยยิดแม่
เออเอาดิเอาดิ
วาย
ไม่ไม่เจอไปตายแล้วก็ต่อไปนี้มึงก็ดูกูให้ให้คนดูดูกู กูคลิปนี้กูขอได้เปล่า
อยากดูพี่เจฟเล่นเหรอครับ
คลิปนี้กูขอได้เปล่า เออตายเฮ้ยใครยิงกูอ่ะพ่อมึงเป็นมะเร็งเหรอ เหี้ยไอ้อ้วน
You want to play? Let's play.
บูลลี่คนพิการ
อย่าไอ้เตอร์ ไอ้เหี้ย
บูลลี่คนดาวซินโดรม
โอ้ยเตอร์นี่หนักเลยอ่ะร้อยคลิปร้อยคลิปมันที่ save มาจาก TikTok อ่ะดาวซินโดรมประมาณ
Revealing area.
เคยพวกเราซินโดรมแม่งอยู่ต่ำต้อย
โอ้โหเฮ้ยมีมีมีเสียงนะมีเสียงนะไอ้เจระวังเด้อไอ้นี่เตอร์ขายมึงอะไปลงกลุ่มคนรักเด็กดาวซินโดรม
ผมชื่อต้าเล็กต้าคุงมุติพงศ์พงษ์เชษฐ์ครับอะโหล
ไม่ไม่ใช่ครับผมมีหลักฐานนะครับคุณปณทัศน์หอเพชรแอนเดอร์ฮอม
ไม่ไม่ผมสรานุชกิจกรรม
ไอ้เจนี่แบบเนี้ย
Spike down A.
เมื่อไหร่พี่เจกับพี่ตาจะมา rematch ปีใหม่กันครับอะโหลครับ
ได้เสมอ
ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าโอ้ทำไมแม่งพูดอะไรแต่กูถามจริงไอ้เหี้ยมันเล่นไปไอ้คนกาอะไรแต่คนทำมันอยู่กับไอ้คนคนกาไว้แต่ไอ้เหี้ยไม่เป็นนักคอมเมนต์ตอนนี้กูจะบอกได้ว่าเด็กกระจายกูจะบอกได้
อย่าอย่าอย่าไม่รู้เรื่องเขาเยี่ยม
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
เอามันอยากปีใหม่หรอ
เอาดิเอาดิ
ไอ้คนไหนจะไม่ค่อยจะไม่เรียนเลยแต่คนนี้ไป
ไอ้เจ๊เล่นจนจบยังไปนอนได้แล้ว
เอาดิเอาดิ
ความลับได้แล้วพ่อหมดแล้วครับแล้วไม่ใช่ครับควายที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับผู้ชายสัตว์
เอาเลย
โอ้ยหวย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เออเหี้ยอะไร
จะนึกว่านึกก่อนไอ้เหี้ยเหมือนแต่ไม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 ่เปิดตอนนี้จะจะจะไม่มีเหี้ยแต่ยังไม่ได้ผมจะบอกไอ้ชูกับไอ้พวกกูกินอะไรเด็กที่อะไรกับที่จะได้กินอะไร
มันน่ารำคาญ
เหี้ยที่สุดเหี้ยควายเหี้ยไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่องครับเรื่องอะไรมาเหี้ย
เอาดิ
เหี้ยไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรมาเลยพวกมึงควายกระจอกเหี้ยเหี้ยความบ้าบ้าบ้า
หรอ
คนหัวร้อนแล้วคนหัวร้อนแล้วเขาไม่เขาดีเลย